เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่นแน่วมุ่งตรงถอนทางพระนิาพานกันทุกๆคนนะลูกนะไอ้นั่งขัสมาิ แล้วขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วโหัวมือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพ่อสบายสบายหลับ ตาของเราเบาๆคลอลูกพอสบายบายคล้ายกับตอนที่เรากำลังกใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดลูกในตาแต่ก็ะทำแจางเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังบลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจของเราให้มันว่งว่างให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจว่างๆแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ รวมใจหยุดไปนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบา,บาสบายสบายทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผองใสแล้วก็กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจจะเป็นดวงแก้วใสๆ เหมือนกับเพชรที่เจริญในแล้วไม่มีตำหนิเลยขนาดไหนก็ได้จะเล็กขนาดดวงดาวในอากาศหรือจะขนาดพระจันทร์ในคืนเหมือนเพนหรือพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันก็ได้กำหนดคือน,นึกถึงภาพอย่างสายสบาย คล้ายๆเรานึกถึงภาพหรือสิ่งที่เราคุ้นเคยค่อยๆนึกไปอย่างสบายๆอย่าไปบีบไปเค้นภาพขึ้นมาแล้วนึกนึกถึงคล้ายๆกับเรามีความทรงจำภาพเหล่านี้ได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นไปก่อน หรือใครถนัดนึกถึงองค์พระนึกถึงพระแก้วใสๆขนาดใหญ่เล็กก็แล้วแต่ใจเราชอบให้ท่านนั่งขัดสมาธิจเจริญสมาธิภาวนาหันหน้าออกไปทางดีกับตัวของเราถ้าถนัดนึกองค์พระเราก็นึกองค์พระถนัดนึกถึงดวงแก้ว เราก็นึกถึงดวงแก้วอย่างสบายสบายเอาอย่างเดียวนะลูกนะเอาอย่างเดียวแล้วก็ประคองใจในบริกรรมภาวนาในใจเบาๆสบายๆให้เสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเรา สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังดังออกไปจากในกลางท้องของเรากลางบริกรรมนิมิตท,ที่เรากำหนดขึ้นมานึกขึ้นมาจะเป็นดวงใสหรือพระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ภาวนาไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าใจใจหยุดจะนิ่งแล้วมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเองก็เกิดความรู้สึกความไม่อยากจะภาวนาต่อไปอยากจะอยู่เฉยๆหยุดนิ่งเฉยๆแต่เกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ แต่ว่าเมาื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราจึงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังการทำสมาธิภาวนาเนี่ยไม่ได้ยากมากอย่างที่ลูกบางคนเข้าใจและก็ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นไม่ทำให้เป็นบ้า ไม่ทำให้นั่งและตายไปเลยหรือเห็นสิ่งที่น่ากลัวทำให้ตกอ,อกตกใจและก็ไม่ผูกขาดเฉพาะพระภิกษุผู้ที่ออกเดินดุดงแต่สมาธินี่มีความจำเป็นสำหรับทุกๆชีวิตในโลกเพราะเป็นวิธีรวมใจให้หยุดให้นิ่ง ให้ใจตั้งมั่นสงัดจากกามและอกุศลธรรมให้ใจเป็นหนึ่งมีอารมณ์เดียวที่เป็นกุศลเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถทำได้แต่หากว่าไม่สูญเสียระบบความรบับรู้ของระบบประสาทเราสามารถทำได้ และทุกคนก็ต้องทำอยู่แล้วในชีวิตประจำวันโดยนำเอาสมาธิไปใช้กับธุรกิจการงานกิจกรรมต่างๆแต่ว่าสมาธิเหล่านั้นเป็นสมาธิในระดับพื้นผิวยังไม่ใช่สัมมาสมาธิในระดับที่จะทำให้เราดับทุกข์ได้ เลอเข้าถึงความสุขที่แท้จริงภายในจนกระทั่งดิง่งเข้าไปถึงพระรัตนตไตรในตัวซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเราแต่เราทำสมาธิของเรานี่เนะี่เรามีวัตถุประสงค์ก็เพื่อเข้าถึงพระระัตนตไตรในตัวกข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกได้แล้ว ท่านมีธรรมจากขุมีญาณทัศสนะก็จะทำให้เราได้รู้เห็นอะไรไปตามความเป็นจริงแล,แล้วเราก็จะเบื่อหน่ายในความทุกข์ของชีวิตที่มีสาเหตุจากกิเลสอาสวะมันบังคับให้เรามีความทุกข์ทรมานก็จะถึงขั้นที่เราอยากจะดับ โดยการขจัดกิเลสอสวะให้หมดสิ้นไปวันนี้เรามาอยู่ทุดงกันเรามีวัตถุประสงค์ที่จะมาขจัดกิเลสอสวะเพื่อทำพระนิพพานให้แจง้งเพื่อสลัดตนในพุนยกองทุกข์เท่าที่เราจะทำได้ ตามกำลังแห่งบารมีของเราเรนันเช้า,น,ชานี้อากาศกำลังสดชื่นนะลูกนะกำลังเบิกบานเย็นสบายไม่ร้อนไม่หนาวเกินไปเหมาะที่ลูกทุกคนจะทำความเพียรให้ลูกทุกคนวางใจหยุดนิ่งๆเบาๆสบายหยุดใจกันไปอย่างสบายสบาย นิ่งนิ่งนุง่มนุมเบาเบาไม่ต้องคิดอะไรนอกจากบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนาะหรือเราจะไม่กำหนดอะไรเลยก็ได้รวมใจมาหยุดนิ่งเฉยให้หยุดให้นิ่งนุง่มเบาสบายแม้ยังไม่มี อะไรมาให้เราดูก็ตามก็ให้หยุดนิ่งเฉยๆเบาๆสบายๆการที่ยังไม่มีอะไรใหม่มาให้เราดูไม่ได้แปบบลว,ว่าเราฝึกสมาธิไม่ได้พจะเจริญสมาธิเปา่านาไม่ได้พลนไม่ใช่อย่างนั้นทุกครั้งที่เราหลับตาฝึกใจให้หยุดนิ่งนี่นะ ใจของเราจะถูกกลั่นให้บริสุทธิ์ไปเรื่อยๆอ,อย่างที่เราไม่รู้ตัวเลยจะถูกยกให้งส,ส่งนั้นไปเรื่อยๆจิตจะค่อยๆเริ่มมีคุณภาพสะอาดบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เป็นความบริสุทธิ์ที่ชัดเจนซึ่งจะเกิดขึ้น กายและใจของเราคือเพราะเราจะเริ่มรู้สึกว่าตัวนั้นมันโลง่งไม่อึดอัดไม่ครับแคบมันโปรง่งมันเบาไม่หนักมันสบายเออไม่ปวดไม่เมื่อยแล้วมันจะโลง่งโปร่งเบาสบายและตัวก็จะขายายไป ขยายไปเหมือนลูกโป่งที่ถูกอัดลมเข้าไปขยายกระทั่งกลมกลืนไปกับบรรยากาศเหมือนเราไม่มีน้ำหนักไม่มีตัวตนแล้วใจมันก็จะนิ่งนุ่มเบาสบายเป็นประสบการณ์ที่นำมาซึ่งความพึงบอใจให้กับเราซึ่งเราไม่เคยเจอในชีวิตประจำวัน ก่อนที่เราจะฝึกสมาธิปฏิบัติธรรมแล้วก็ความสุขก็จะเพิ่มคูนขึ้นไปเรื่อยๆตามความลังแห่งความหยุดนิ่งใจจะเกิดความพึงพอใจที่จะหยุดจะนิ่งจะเฉยๆเ,เ,เพิ่มขึ้นจนความนิ่งเนี่ยมันแน่นแน่นแต่ไม่อึดอัดคือมีความนิ่งที่ไม่เคยยืน ไม่เคลื่อนออกไปภายนอกแต่จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในซึ่งเป็นหนทางของพระอริยเจยาวเคลื่อนเข้าไปถึงพระรัตนตไตรในตัวเราก็จะได้เรียนรู้เรื่องราวความจริงของชีวิตจากการที่เข้าถึงพระรัตนตไตรในตัวหรือวธรรมกายนั่นแหละ เพราะฉะนั้นให้ลูกค่อยๆประครับประครองใจไปกันปรับให้มันพอดีพอดีทั้งกายและใจพอดีเนี่ยให้สังเกตที่เรามีความพอใจที่จะวางใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆนานๆโดยไม่กำานึงถึงว่าจะเห็นอะไรหรือ,รอมีอะไรไม่เห็น มันจะเฉยๆนิ่งๆน,นุ่มๆเ,าเบาๆอย่างนั้นไปเรื่อยๆแหละสิ่งที่จะต้องระลึกนึกถึงต่อไปก็คือจะมีประสบการณ์อะไรเกิดขึ้นซึ่งเราไม่คุ้นเคยไม่เคยเจอก็อจะไปตื่นเต้นจะไปตกใจกลัวให้ทำเฉยๆในทุกๆประสบการณ์ เหมือนพูดเจนโลกเจนชีวิตที่ใจไม่หวั่นไหวไม่เคยยื่อแล้วนะจงยินดีต้อนรับทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่ามันจะหล่นลงไปเหมือนเราตกเหวลึกๆตกลุมอากาศหรือขยายวูบไปหรือแสงสว่างมันวาบมา เหมือนถูกดึงเหมือนมีถูกแม่เหล็กยักษขนาดใหญ่เหมือนโลกดูเกาไปยังรุนแรงก็จะไปตกใจกลัวไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิน้นจงทำเฉยๆในทุกๆประสบการณ์แม่เห็นแสงสว่างดวงธรรมหรือองค์พระก็อย่าหลิงโลดใจ จะตื่นเต้นดีใจจนเกินไปแล้วมันจะไปกระทบกระเทือนกับประสบการณ์ที่ดีนั้นที่จะทำให้มันเลือนหายไปหน้าที่ของเราคือเราจะต้องเป็นนักอยู่ทุด,ดงมืออาชีพที่จะต้องสงบใจนิ่งในทุกๆประสบการณ์หยุดนิ่ง นุ่มๆเบาๆต่อไปไม่ตื่นเต้นไม่ลิงโลดใจไม่ตกใจกลัวอะไรแม้ประสบการณ์บางอย่างมันจะทำให้เรารู้สึกมับภาวะคำว่าภาวะในทีนี้ไม่ได้แปลว่าจะเจอสิ่งที่น่ากลัวพ,พูีปีศาจอะไรอย่างนั้นแต่ภาวะมักจะเกิดขึ้นในตอนที่เราถูกดึงดูดเข้าไปสู่ภายในอย่างรุนแรงบ้าง อย่างกระทันหันมุ่งอย่างชกลลหกซึ่งเราไม่ทันตั้งตัวจงทำเฉยๆนะลูกนะทำเฉยๆในทุกๆประสบการณ์เพราะลูกจะต้องเรียนรู้ในทุกๆประสบการณ์ภายในในเส้นทางของพระอริยเจ้าในเส้นทางแห่งความบริสุทธิ ในเส้นทางความหลุดพ้นจะต้องศึกษาจะต้องเรียนรู้ให้สมกับเราเป็นนักทุดงมืออาชีพนักสร้างบารมีมืออาชีพที่มุ่งเน้นในขัดในการขัดกลาวกิเลสอาสวะอะไรเกิดขึ้นก็จงเฉยเฉยหยุดนิ่งเฉยเฉยรู้แล้วก็ไม่ชี้ ทำเฉยๆต้องอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแล้วโลกจะประสบความสำเร็จในชีวิตของการเกิดประสร้างวัลมีด้วยกายมนุษย์และการมาอยู่ในทุด,ดงช่วงสั้นนี้ที่เราจะไม่มีวันลืมเลือนเลยนึกถึงวันใดก็จะมีแต่ความปลื้มปิติอินดีภาคภูมิใจ อย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนปิติยินดีน้นก็ดำมาซึ่งบุญกุศลที่จะเพิ่มพูนขึ้นในทุกครั้งที่ตามระลึกนึกถึงเช้านี้อากาศกำลังสดชื่นเหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคนจะเข้าถึงธรรมให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติธรรมตามคำแนะนำตั้งแต่เบื้องต้นนะลูกนะให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยตัวทุกๆคนต่างคนต่างนั่งกันไปหยิบเงียบนะลูกนะทะพเพ,พุุธาพลปตาปัเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนารักังบันดาวิสัโส แต่ทลธาสุขิตาเวลุนหาพุทธศาสนีอะรคาสุขิตาโหตะสหสเพหิยาติพิสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพสังคานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเต